สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ แพทย์หญิงปิยภัค วรกิจศิรินะคะ วันนี้นะคะ คุณหมอนะคะ เป็นกุมารแพทย์นะคะ มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถามเข้ามามากเลยว่า ภาวะท่อน้ำตาอุดตันในเด็กนะคะ ภาวะที่ลูกมีน้ำตาเอ่อนองตลอดเวลานะคะ เหมือนร้องไห้ตลอดเวลา เกิดจากอะไรและจะรักษาให้ลูกเบื้องต้นยังไงนะคะ วันนี้คุณหมอมีคำตอบนะคะ ใครชอบนะคะ กดติดตาม Subscribe ที่ช่อง Baby Matters by หมอเหมี่ยว เป็นกำลังใจให้คุณหมอได้นะคะ วันนี้นะคะ ภาวะท่อน้ำตาอุดตันในเด็กนะคะ คือภาวะที่บางทีเราเห็นว่าลูกเนี่ยมีน้ำตาเอ่อนองตลอดเวลาหรือมีขี้ตานะคะ โดยที่ ลูกอาจจะไม่ได้ร้องไห้อยู่ในขณะนั้นนะคะ ภาวะที่เราเจอภาวะท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยเราเจอได้ตั้งแต่อายุประมาณ 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าท่อน้ำตาจะมีการผลิตน้ำตาเนี่ยที่อายุประมาณ 3 สัปดาห์หลังคลอดนะคะ อายุประมาณ 3 อาทิตย์ ร้องไห้ก็จะเริ่มมีน้ำตานะคะ อาการจะมากเมื่ออายุ 1-2 เดือนนะคะ ปกติเนี่ยภาวะท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยจะหายไปได้ประมาณ 90% ที่อายุ 1 ขวบนะคะ ประมาณ 75% ก็หายที่อายุประมาณ 6 เดือนนะคะ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่มีเยื่อพังผืดอะค่ะ ปกติเนี่ยท่อน้ำตาแล้วก็มาที่ท่อน้ำตาอยู่บริเวณหัวตาใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ถุงน้ำตาบริเวณหัวตา แล้วก็มีท่อน้ำตามาเปิดที่บริเวณจมูก ภาวะท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยมันเกิดจาก มีเนื้อเยื่อพังผืดนะคะ บางๆเนี่ยที่มันยังสลายไม่หมดนะคะ มันมาอุดกั้นบริเวณทางเปิดของท่อน้ำตาที่จะเปิดเข้าสู่โพรงจมูกนะคะ ทำให้เกิด น้ำตาแล้วก็ขี้ตาสิ่งสกปรกเนี่ยมันไหลออกมาผ่านเข้าไปในโพรงจมูกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นบริเวณ เปลือกตาลูกเหมือนร้องไห้ตลอดเวลามีขี้ตานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะช่วยเหลือลูกเบื้องต้นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ วันนี้คุณหมอจะมาสอนวิธีนวดบริเวณถุงน้ำตาหรือบริเวณท่อน้ำตานะคะ ทำให้เพิ่มแรงดัน น้ำตาไหลมาที่เยื่อพังผืดผ่านทางเยื่อพังผืดนะคะ ทำให้เยื่อพังผืดอาจจะสลายเร็วขึ้นได้นะคะ 1 คุณพ่อคุณแม่ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพื่อไม่ให้เพิ่มเชื้อโรคให้ลูกนะคะ 2 ตัดเล็บให้สะอาดนะคะ ในเด็กเล็กๆ อายุช่วง 3 อาทิตย์ถึง 1 เดือนแรกหรือ 2 เดือนแรกเนี่ย บริเวณหัวตานี่ยังเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นใช้นิ้วก้อยได้นะคะ ตัดเล็บนิ้วก้อยให้สะอาดนะคะ กดบริเวณ ถุงน้ำตานะคะ ถุงน้ำตานี่อยู่บริเวณหัวตานะคะ บริเวณหัวตาใช่ไหมคะ หลังจากล้างมือให้สะอาดแล้วล้างมือด้วยสบู่นะคะให้สะอาดตัดเล็บนะคะพ่อแม่ใช้นิ้วก้อยกดบริเวณหัวตาของเรานะคะ กดลงไปตรงๆเลยนะคะแล้วลากลงมาที่จมูกนะคะ นับเป็น1รอบนะคะทำไป10ครั้งเช้ากลางวันเย็นจะได้ประมาณ30ครั้งต่อวันนะคะ จริงๆนวดเป็น100ครั้งอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มแรงดันทำให้พวกขี้ตา น้ำตาผ่านเยื่อบางๆเยื่อบางๆบางทีก็จะสลายเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เร็วขึ้นนะคะ กับอย่างหนึ่งทำให้น้ำตาขี้ตาไหลออกมานะคะ ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียทำให้รอบตาไม่บวมแดงนะคะเรามาดูอีกครั้งนะคะ อันนี้นะคะลูกน้อยของเรานะคะ เราจะทำการนวดบริเวณ ท่อน้ำตาถุงน้ำตานะคะ ตัดเล็บนิ้วก้อยนะคะ ตรงนี้ชึบ นวดบริเวณกดบริเวณหัวตาของลูกนะคะเราลากลงมาที่จมูกนะคะ แรงที่กดนะคะ เช่นตรงนี้นะคะ กดบริเวณหัวตากดลงไปตรงๆอย่างนี้นะคะ แล้วลากลงมาที่จมูก ทำ10 ครั้งเช้ากลางวันเย็นคุณหมอลองกดให้ทีนะ กดบริเวณหัวตา ตรงนี้ล่างต่อหัวตานิดนึง อาจจะโดนบริเวณถุงน้ำตานะคะ กดลงไปตรงๆปุ๊บ แล้วก็ลากลงมาที่จมูกนะนับเป็น1ครั้งทำ10 ครั้งเช้ากลางวันเย็นนะคะ มีหลายคนถามว่าเราต้องหมุนไหมวนวนวนงี้เป็นการนวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วลากลงมาที่จมูกต้องหมุนวนไหมจากที่สอบถามคุณหมอจักษุแพทย์คุณหมอตาเด็กนะคะ แล้วก็ในหนังสือเนี่ย บอกว่าการที่เรากดลงไปตรงๆแล้วก็ลากลงมาที่จมูกเป็นการเพิ่มแรงดันที่ดีแล้วนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องหมุนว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 นเพราะหนึ่งอาจจะทำให้เด็กส่ายศีรษะไปมาการเพิ่มแรงดันในท่อน้ำตาก็อาจจะน้อยนะคะและเด็กก็จะระคายเคืองดีไม่ดีก็จะจิ้มโดนบริเวณลูกตาเด็กเพราะนั้นกดลงไปตรงๆและลากลงมาที่จมูกใช้ได้เลยนะคะยิ่งจำนวนครั้งเยอะยิ่งดีนะคะ เวลาที่ขี้ตาเยอะทำยังไงเวลาที่ขี้ตาเยอะนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เอาสำลีสะอาดนะคะชุบน้ำเกลือ 0.9% normal saline ที่เขาไว้ล้างจมูกไว้ทำแผลค่ะเช็ดบริเวณหัวตาไปหางตานะคะถ้ายังไม่สะอาดก็เปลี่ยนก้อนใหม่แล้วเช็ดบริเวณหัวตาไปหางตานะคะก็ทำให้ ขจัดพวกคราบสิ่งสกปรกออกไปพวกขี้ตาเชื้อโรคออกไปเพราะขี้ตาเนี่ยเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียและมีความเป็นกรดก็จะกัดรอบตาได้บวมแดงได้นะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้ามีการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณหัวตามันบวมแดงและเปลือกตาแดงใช่ไหมคะก็จะมีการให้ยาควรไปพบจักษุแพทย์นะคะ จริงๆภาวะน้ำตาเอ่อนองท่อน้ำตาอุดตันก็ควรไปพบคุณหมอเด็กหรือคุณหมอจักษุแพทย์ก่อนเลยนะคะ เราก็จะมีการคุณหมอก็จะมีการให้ยาปฏิชีวนะทั้งแบบหยอดแล้วก็อาจจะมีแบบรับประทานด้วยนะคะ คุณหมอก็จะมีคำแนะนำดีๆนะคะ ปกติเนี่ยนวดบริเวณถุงน้ำตาท่อน้ำตาเนี่ยกี่เดือนถึงดีขึ้น ปกติต้องบอกก่อนว่าเนื้อเยื่อบางๆตรงนี้ที่มันเปิด ปลายท่อน้ำตาเปิดสู่โพรงจมูกเนี่ยที่มันไม่ยอมสลายเนี่ย ปกติมันจะสลายได้เองตอนช่วงอายุประมาณ1เดือนและประมาณแบบ 90% ก็จะสลายได้ในช่วงอายุ1ขวบนะคะ ถ้านวดแล้ว6เดือนยังไม่ได้ผลเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาว่าอาจจะต้องหาคุณหมอตาเด็กว่าอาจจะต้องใช้เครื่องมือเล็กๆไปแยงบริเวณท่อน้ำตานะคะให้ผ่านตรงพังผืดที่มันอุดกั้นที่จะเปิดลงสู่จมูกนะคะ ถ้าการแยงบริเวณท่อน้ำตาไม่สำเร็จเนี่ยก็อาจจะเป็นการผ่าตัดซึ่งให้คุณหมอจักษุแพทย์เด็กนะคะเป็นผู้พิจารณานะคะ ภาวะที่ต้องระวังว่าไม่ใช่ภาวะท่อน้ำตาอุดตันคืออะไร ภาวะที่ ถ้าสมมุติว่าเราสังเกตว่าเห็นลูกเราอายุ1เดือนแล้วไม่ยอมลืมตาเลยหรือช่วง 1-2 เดือนไม่ยอมลืมตาเลยนอนหลับทั้งวันอาจจะต้องระวังว่า ร่วมกับเยื่อบุตาขาวแดงต้องระวังภาวะต้อหินในทารกต้อหินในเด็กด้วยนะคะเพราะเกิดจากว่ามีความดันในลูกตาสูงนะคะทำให้ลูกไม่ยอมลืมตาแล้วมีน้ำตาเอ่อนองตลอดเวลาต้องแยกจากภาวะท่อน้ำตาอุดตันด้วยเพราะภาวะต้อหินในเด็กเป็นภาวะที่อันตรายมากต้องรีบพบจักษุแพทย์นะคะหรือการที่ตาเนี่ยผลิตน้ำตาออกมามากจนเอ่อนองเนี่ยก็ต้องระวังภาวะที่มีอะไรเข้าตาลูกไหมหรือมี เด็กโตหน่อยก็มีภาวะภูมิแพ้ขึ้นตาไหมอะไรเนี่ยค่ะก็มีภาวะกระจกตาอักเสบได้นะคะทั้งหมดนี้นะคะควรจะไปพบคุณหมอตาเด็กหรือว่าคุณหมอเด็กช่วยพิจารณาด้วยนะคะใครชอบเนื้อหาดีๆกดติดตามเพจ Facebook Baby Matter by หมอเหมี่ยวช่อง YouTube Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ ชอบมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้ได้นะคะหรือส่งต่อให้เพื่อนๆได้คุณหมอตั้งใจทำให้นะคะติดตามดูคลิปอื่นๆได้เลยนะคะวันนี้คุณหมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ